ครับท่านผู้ชมครับพบกันในช่วงสรรสาระอสังหาริมทรัพย์นะครับช่วงนี้เช่นเคยครับอาจารย์มานพพงศทัศน์อยู่กับเราสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์เลิศครับ
ครับ
อสังหาก็ร้อนหุ้นก็ร้อน
ครับ
เงินก็ร้อน
ผู้ประกอบการอย่างผมก็ร้อนมั้งอาจารย์
ร้อนไหม
อ่า
ใครร้อนกว่ากันระหว่างรายใหญ่ๆที่กินส่วนแบ่งการตลาดเยอะๆกับรายเล็กๆใครร้อนกว่าใครอาจารย์
กับรายกลางรายเล็กอย่างเงี้ยฮะอาจารย์ รายใหญ่เขากิน Market Share ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
นะครับเดี๋ยวนี้5บริษัทแรกเขาขายเกิน100,000
ใช่
ล้านไปแล้ว นะ
Market Share นี่คืออะไร คือมีส่วนแบ่งการตลาด
มูลค่าขายต่อปีส่วนแบ่งการขายต่อปี
อย่างสมมติว่ามีแสนล้าน
ครับ
รายใหญ่เอาไปสักเท่าไหร่
โอ้เนี่ย
ครึ่งหนึ่ง
เกิน 60% เกิน
เกิน
โอ้ 60-70%
60% ใช่ครับ
เพราะนั้นก็จะเหลือเค้กชิ้นเล็กๆให้รายเล็กรายกลาง
ชิ้นเล็กๆกระเพาะน้อยๆนะครับ
ไล่ฟัดกัน
มันจะไม่เหลือเอาเนี่ย
เออ
โอ้
อาจารย์ครับแล้วรายเล็กรายกลางเรามีทางรอดยังไงบ้างครับ
<laughs> ครับ
ก็ได้ว่าเมื่อกี้เราพูดถึงร้อนๆครับว่าถามว่าอสังหามันร้อนแล้วรายใหญ่รายกลางรายแรงร้อนทุกรายครับ
ครับ ร้อนทุกราย
ร้อนทุกราย
รายใหญ่ก็ร้อนรน
แต่เขาร้อนรวยนะฮะอาจารย์
เพราะ ใช่เพราะเงินมันเยอะ
ครับ
เขาต้องทำเยอะๆ
ครับ
เขาหยุดทำเมื่อไหร่เขาก็แย่ เขาขายไม่ออกเขาก็แย่เขาเคยขายปีละเมื่อกี้อาจารย์ธิวัฒน์บอกแสนล้าน
โอเวอร์เฮดเยอะ ครับ ครับ
ถ้าปีหน้าเหลือ 80,000 ล้าน
อืม
หุ้นตกทันทีถูกไหมครับ
อืม
พวกนี้อยู่ในตลาดหุ้น
มันต้องโตตลอด
เขาก็ร้อนรน
แต่เงินเขาถูกมากนะฮะเขาออกหุ้นกู้ได้
อืม
ออกมาที่
3% 4%
คนซื้อมีไหมล่ะ
ครับ
คนซื้อไม่มีอยู่ก็ซื้อขายไปเรื่อยๆขายไม่ยังซื้อได้สัก
อืม
ครับ
วันหนึ่งหมดคนซื้อแล้วคนเริ่มรู้สึกว่าราคามันแพงเกินเหตุรู้สึกว่าสินค้ามันมากเกินตลาดมันก็ตกควบครับ
ครับ อ้าวอันนี้ก็ตายยกเข่งนะอาจารย์
ใช่สิ
รายกลางรายเล็กรายใหญ่ก็ตายหมด
นี่รายกลางนี่รายใหญ่นะครับเราพูดถึงรายใหญ่
รายใหญ่ ครับ
รายใหญ่ต้องถ้าตายก็ตายยกเข่งเพราะตัวใหญ่
ตายยกเข่งครับ
นะครับเงินกู้เงินเยอะใช่ไหมผลกระทบก็เยอะเขาก็ร้อนรน
ครับ ครับ ครับ
อืม
อ้าวรายกลางล่ะ
รายกลางเป็นไงอาจารย์
รายกลางเนี่ยน่าจะโชคดีที่สุดร้อนเหมือนกัน แต่ขยับได้
อืม
รายกลางบางคนเนี่ยนะครับกู้เงินถูกมากที่ก็ของพ่อ
อืม อืม
กู้เงินก็ตัวเองมีบริษัทก่อสร้างเพราะฉะนั้นการชะลอหรือการรอให้ตลาดมันร้อนๆเนี่ยให้ดูทิศทูทางเนี่ย
อืม
รายกลางน่าจะทำได้ดีกว่ารายใหญ่และรายเล็ก
อืม
หมายถึงมีความ
อืม
flexible ในองค์กร flexible เรื่องเงินทุน
ถูกต้อง ใช่
flexible การบริหารจัดการ
ใช่แล้วครับ
อาจจะไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไม่ต้อง
ไม่จำเป็น
โชว์ผลกำไรทุกไตรมาสไม่มีใครมา
อืมอืม
ท่านไม่ต้องถูกไฟลนก้นต้องโตทุกปี
นั่ง
เหนื่อยก็หยุดได้
อ๋อครับ
เหนื่อยก็หยุดได้เหนื่อยก็
เหนื่อยก็หยุด
เออ
พักหน่อยนึง
เหนื่อยก็พักหน่อยอืม
อ่า
รายกลางที่ดีก็คือว่าพอจะมีเงินจ้างคนมีฝีมือดี พอ
อืม
อืม
จะมีเครดิตกู้เงินแบงค์ได้ที่ดีใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
พอจะมีคนรู้จักในแวดวงพื้นที่ที่ท่านทำงาน
อืม
อย่างอาจารย์เรื่องมงคลเนี่ยรายกลางอ่ะ
ครับ
หรือรายใหญ่ก็ไม่รู้
รายกลางให้อยากเป็นรายกลางเพราะอาจารย์บอกเป็นรายกลางดีกว่า
ไม่ อยากถูก ดีที่สุดเพราะว่า
<laughs> เลยอยากเป็นรายกลางนั่น
รายกลางนี่ขยับได้
ครับ ครับ
รายเล็กนี่จะเหนื่อย
อืมเล็กเล็กนี่เล็กแค่ไหนอาจารย์ยังไงถึงเล็ก
เขาก็แบ่งอย่างนี้ครับ
ครับ
รายใหญ่เนี่ยจะค้าขายประมาณ1,000 ล้านบาท
พันล้านต่อปี
ต่อปี
ยอด
ครับยอดขาย
ยอด
รายได้ใช่
ราย
ยอด
ไหมครับ
ได้
รายได้
อ๋อ
อยู่
อ๋อ
รับรู้รายได้อื
ในตลาดหุ้น
อ๋อพันล้านต่อปี
ม
รายกลางเนี่ย500ถึง1,000
ห้าร้อย
500ถึงพัน
คร่าวๆรายเล็กถ้าในกรุงเทพก็ต่ำกว่า500อาจจะ
ห้าร้อยขึ้น อ่า
ครับ
200
อ่า
ครับ
100รายเล็กพวกนี้ต่างจังหวัดกำลังจะถูกยักษ์ใหญ่กวาดต้อน
อื
ตายหมด
ตลาดหมดกวาดตลาดทุกที่ทุกสินค้าทุก
ม
ทุกที่
ราคา
ทุกทำเลทุกราคา
เออเหมือนโลโก้งานมหกรรมเลยนะอาจารย์
มันก็มีพื้นที่รายเล็ก
เออ
พื้นที่รายเล็กไม่มีครับพื้นที่รายกลางยังมีบ้างเพราะพื้นบางตัวเนี่ยรายกลางเขาจะรู้จักทำงานซึ่ง
อืม อืม บางทีเขาเป็นเจ้าตลาดบางโซนอย่างฝั่งธนต้องเจ้านี้เลยอ่า
ใช่ ใช่
อืมอืม
ใช่แล้วเขายังมีโอกาสที่จะ
อืม
มีความพิเศษของเขาแต่รายเล็กนี่คล้ายๆเป็น
ครับ
มดอยู่ในพื้นที่ครับนกอิน
กู้แบงก์ก็แบงก์ก็ไม่ค่อยให้
ไม่ให้ราย
ให้ก็ดอกเบี้ยแพง
ใหญ่ลงมาปั๊บนกอินทรี
โฉบ
โฉบพรวดเดียวหายหมดเลย
อ่าแล้วรายเล็กไปทำอะไรดีฮะอาจารย์
รายเล็กก็ต้องปรับตัว
ปรับยังไงอาจารย์
ปรับตัววิธีแรกก็คือ
ครับ
รายเล็กนี่บางทีโชคดี
ครับ
มีพื้นที่มีสินค้าอยู่ ถ้าจับมือกับรายใหญ่ได้ก็เป็นหลงจู้ ท่านอย่ามาสู้เลยมันรวมกันไหม
อืม
สมมติรายใหญ่จะไปลงที่ภูเก็ต5 โปรเจกต์
อืม ครับ ครับ
ท่านทำ3 2อันมาทำกับผมเถอะ
อื
อืมแล้ว
ใช่ไหม
ม
รายใหญ่เขาจะทำกับเราเหรอครับ
นี่เลยครับเราพยายามมายุยงให้เราจอยกันท่านอย่าไปเป็นโชห่วยทุบโชห่วยเขา
เขาจะทำกับเราเหรอ อืม
อื
แตกให้หมดเขา
อืม
ม
จะหมั่นไส้ท่าน
เขาจะเป็นโชว์สวยเลยนะอาจารย์ <laughs> ผมได้ยินไม่เข้าใจเลย
คือ
<laughs>
โชว์สวย
ไปสร้างศัตรู
อ่าครับ
ครับคือถ้าไม่จอยกันเนี่ย
อืม
ก็ขายที่ให้รายใหญ่ไป
อ่าหาที่มาขายรายใหญ่
เออขายที่เลยอื
จะดีกว่าเพราะเราชำนาญพื้นที่อะ
ใช่ใช่ใช่
มอ่า
เราชำนาญ
นี่รายเล็กเนี่ย
ฮะ
พื้นที่
จะลำบากครับ
ครับ
เพราะรายเล็กเนี่ยทำก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก
อืม
อืม
ใช่ไหมจะต้องอยู่เป็น Family Base อะ
ครับ
อ่า
ซึ่งตรงนี้สำคัญนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่สามีก่อสร้างภรรยาฝ่ายขายกับฝ่ายบัญชีฮะ
SM ใช่แล้ว
อ่า นี่พูดถึงบริษัทผมหรือเปล่า
มันลงตัวแบบนี้ครับ
ครับ
ครับ
ที่จริงรัฐต้องส่งเสริม SME ทุกระบบครับรวมทั้ง
อืม
ครับ
SME Real Estate ด้วย ท่าน
อืม
อืม
ชอบไหมวันดีคืนดีมี2บริษัทยักษ์ใหญ่ใน
เดี๋ยวก็หัวขึ้นราคานะอาจารย์ผู้บริโภคแย่นะ
บ้านเรา ใช่ เป็นไปได้นะครับ
ครับ
ครับ
2ใหญ่หรือ5บริษัทใหญ่กวาดหมด
อืมขึ้นราคาดีกว่า
ไม่มีสุขภาพที่ดี business
ครับ
ท่านต้องมีรายกลางรายเล็กผสม
อืมครับ
ต้องให้เขานั่นได้รายใหญ่เนี่ยเข้าตลาดได้ลดภาษีไหมครับ ได้ลดรายกลางได้ลดไหมไม่ได้รายเล็กล่ะ
ไม่ได้ อดไป
กดเห็นไหมรัฐบาลช่วยแต่คนรวย
ครับ
ครับ
อ่า
ไม่ช่วยรายเล็กรายกลาง
ครับ
ทั้งที่บอกว่านี่นโยบาย
อืม
ครับ
ท่านลดภาษีเขาสิ
ครับ
อืม
เขาก็พอจะอยู่ได้สมมติรายเล็กก็คือต้องระวังนกอินทรีให้ดีครับ
อืม
ครับ
ถ้าโฉบมาท่านหลบซะก่อนแล้วก็บอกนกอินทรีอย่ามาโฉบเลยเดี๋ยวฉันจะหาให้ท่านรับประทานคือ
อืม
อืม
joint venture
อืม
ครับ
อย่างเช่นภูเก็ตเนี่ย
ครับ
หา
ร้อนรน
หาทางทำมาหากินของเขาไปเลย
ใช่เรื่องอะไรจะไปฟัดเขา
รายใหญ่มา ครับ
อืม
บางพื้นที่นะเกิดแรงกดดันทางสังคมนะครับ
ครับ
รุนแรงมากๆอย่างเช่นยกตัวอย่างก็ได้ ภูเก็ต
ครับ
ไปดูสิครับใช่ไหมครับ
ครับ
ลงไม่ได้บางพื้นที่รายใหญ่ลงไม่ได้เหมือนกันนะอาจารย์
บางพื้นที่เราเดี๋ยวเถิดท้องถิ่นแข็งๆนะท่านจะลำบาก
อืม
ครับ
เพราะนั้นเราอย่าทะเลาะกันเลย
อืม
ครับ
เสื้อเหลืองเสื้อแดงก็มากพอสมควรแล้วนักธุรกิจเราก็พอจะอย่างนี้ได้ไหมใช่ไหมครับราย
ครับ ครับ
ฮะ
ใหญ่ก็ไม่ควรจะทำอย่างนี้ท่านออกไปหากินนอกประเทศได้ไหม
ครับ
รัฐบาลลดภาษีสิ
อืม ครับ
ถ้าท่านไปอยู่เป็นนอกประเทศลดภาษีส่งออก
อืมครับ
ใช่ไหมครับท่านได้ภาษีตรงนั้น
ครับ
เรื่องนี้เราก็อยู่ได้ด้วยความมีความสุขสำราญ
สมานฉันท์เป็นสมานฉันท์
SME สมานฉันท์
ครับ
อืม
SME ก็อยู่ได้ใช่ไหมครับรายกลางซึ่งดีที่สุดขนาดนี้นะครับก็ขยับได้รายเล็กก็อยู่ได้
ครับ ครับ ครับ
อืม
รายใหญ่ก็พอจะอยู่ได้
ครับ
อาจารย์เน้นตรงเนี่ย รู้เขารู้เรานะฮะเน้นตรงสมานฉันท์เนี่ยนะฮะแสดงว่า connection ในบรรดาเพื่อนๆในวงการนี้สำคัญ
ครับ
โอ้โห
มากๆทำไงถึงจะให้มี
ใช่
connection แบบนี้บ้างฮะอาจารย์
ที่จริง ไม่อ้างเองนะครับ
ครับ
ที่ RECU เนี่ยนะครับ
RECU คือ
ที่เรา
Real Estate จุฬาลงกรณ์
องค์กรที่เรากันทำกันมาเนี่ย
ครับ
ครับครับ
นะครับกับสมาคมท่านเนี่ยนะครับ
ฮะ
เราผลิตคนมา 4,000 กว่าคน
อ่
ครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์
า
ครับ
เลิศพวกนี้อย่างน้อยก็มองตากันเฮ้ยอย่าเพิ่งลงนะ
อื
ใช่ไหมครับก็เกรงใจกันบ้างอ่ะไม่ไป
ม ครับ
สลับกันบ้างเออ
เดินพันฟ้าบ้าง
เออ
อย่ามาโอ้โหลงมาทุบหัวเลยอย่างนี้ก็มองตากันไม่ติดนะ
ถ้ารู้จักกันแล้วก็เริ่มมองตา
อ่า
สมมติว่าผมลายเล็กมากอาจารย์เลิศลายใหญ่มาก
ครับ
อาจารย์เลิศครับ
ครับ
ขอผมจบก่อนได้ไหม
อ่า
ขอเวลาผมหน่อย
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
<laughs> อย่าเพิ่ง
นะ
ใช่
มาอีก10 ปีค่อยมา
อีก
<laughs> 5-6 เดือนได้
ทีนี้แสดงว่าการทำธุรกิจเนี่ยนะครับนอกจาก
10 ปีรอไม่ไหว
Network
network นะฮะ know who แล้วเนี่ยต้อง know how แล้วต้อง know who ด้วย
ถูกต้อง
รู้ใครเป็นใครนะฮะ
ยิ่งสังคมตะวันออกนะครับ
ครับ
ครับ
คนจีนคนญี่ปุ่นเขาบอกทำธุรกิจกับใคร ต้อง know who ไม่ใช่ know who เนี่ยนะ
อืม
know พ่อ who
โอ
พ่อ้
ปู่ who
เอาสามเจนเลยไหมอาจารย์
เมียด้วยฮะ ภรรยาลูกเขาดู
ภรรยาลูกหมด
ครับ
ต้องไปกินข้าวที่บ้านนะ
อืม
ใช่ต้องรู้ว่าเขากินอะไร
ครับ
ชอบอะไร
อืม ครับ
รับรองได้สมานฉันท์เกิดครับ
อ
ครับ
แต่สไตล์อเมืริกาไม่ใช่
ม ครับครับ
ไม่มี know who หรือ เก่งอัวก็เองข้าง
Shake hand sign contract
อืม
มือขวาเซ็น contract มือซ้ายล้วงกระเป๋าหลังไม่รู้ทำอะไรอยู่ <laughs> นี่คือสไตล์อเมริกา
อีก3 เดือนไปเจอกันที่ศาล
อืม
ใช่แล้วนะ
อืมครับ
เออ
อย่างนี้มันไม่เหมาะเดี๋ยวให้เกิด
เหมือนกับรายการเราเลยครับอาจารย์
ครับ
เราร่วมกัน3สมาคมนะ
ใช่
ครับ
มีสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยนะครับ
ใช่
ครับ สมาคม IECU ครับ
สมาคม RECU นะฮะแล้วก็อีกสมาคมสมาคมการขายและการตลาด
การขายและการตลาด
ใช่แล้ว
อสังหาริมทรัพย์
ครับ
ใช่
เรื่องแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแชร์เราสามารถที่จะพูดคุย
ใช่ ใช
ครับ
นะฮะแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้นะ
่
ได้
ครับ
นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนี้
ครับ
ดูภาคใต้สิครับถ้าไม่นั่งโต๊ะเจรจาไม่มีวันจบอะ
ครับ ก็
ยิงกันอยู่นั่นแล้ว
เสื้อเหลืองเสื้อแดงก็อย่าไปทะเลาะกันมากนัก
ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะนั้นทำอะไรก็เดินสายกลางนะครับเจอกันบนโต๊ะมอง
ครับ
ครับ
ตากันให้ชัด
ครับ
รู้จัก ให้ มากกว่าเอาเปรียบเขา
อ่
ครับ
ขณะนี้ก็บอกรายใหญ่เอาเปรียบเขาอะ
า
ครับ
ครับ
ใช่ไหมรายใหญ่ก็บอกฉันจะเอาเปรียบอะ
อ
มันก็เลยอยู่กันืยากใช่ไหมครับ
มอืมอืมจริงๆเราต้องทดสอบว่าผมเคยฟังรายการหนึ่งนะครับนะให้เด็กเนี่ยชั้นประถมเนี่ยนะครับนะรับของจากผู้ใหญ่
ครับ
อืม
เวลารับของจากผู้ใหญ่อ่ะเขาก็ดีใจ
ครับ
แต่เราก็บอกว่าให้เด็กเนี่ยให้ต่อ
ใช่
อืม
ปรากฏว่าความสุขเนี่ยสุขมากกว่าตอนที่ให้ต่อเนี่ยครับ
ถูกต้อง
อืม
เพราะนั้นมันต้องเป็นผู้ให้นะฮะ
ใช่
ครับ
เพราะนั้นวันนี้รายใหญ่อย่าทำร้ายรายเล็กมาก
ใช่
ครับ
หัดเป็นผู้ให้รายเล็กบ้าง
ให้บ้างให้มากๆสังคมไทยสอนตักบาตรตั้งแต่ขวบเดียวอ่ะ
ให้มากๆครับ
อืม
นั่นคือการให้นะครับรายใหญ่หัดให้
อืม โอ้โห
ครับ
ให้รายกลางรายเล็กนะครับรายเล็กก็ให้กับประชาชน
ฮะ ครับ ครับ
คนก็ happy
คำคมประจำวันนะครับรายใหญ่ให้รายเล็กนะครับ
ครับ
<laughs> ช่วงหน้าครับเคสซีโอรออยู่ครับพักสักครู่ครับ